สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกัน กับรายการครูโจ้น เล่าเรื่องกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นั้นครูโจ้นก็จะได้นำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการแผ่เมตตา เอามาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ฟังนั้น ได้รับฟังกันนะครับ โดยมีชื่อเรื่องชื่อตอนว่า แผ่เมตตา ไม่ต้องบอกใคร ผีรู้ เทวดารู้ การแผ่เมตตา หรือการอุทิศบุญกุศลนั้น ให้กระทำหลังจากที่ท่านได้กระทำบุญมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งบุญนั้น ก็ได้จากการกระทำ ซึ่งเราท่านทั้งหลายนั้น ได้กระทำมาไม่ว่าจะเป็นบุญที่ได้จากการให้ทาน บุญอันได้จากการรักษาศีล บุญ อันได้จากการนั่งสมาธิภาวนา และบุญอันได้จากการตั้งจิตตั้งใจ ที่จะกระทำคุณงามและความดีนั้น หลังจากที่ท่านได้กระทำบุญ ทั้งหลายเหล่านี้แล้วนั้น ท่านก็จะต้องแผ่เมตตา หรืออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านั้น ให้กับเทวดา องค์ปกปักรักษา ให้กับ <coughs> ญาติมิตรพี่น้องครูบาอาจารย์ สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมหรือนายเวรต่างๆเป็นต้น การอุทิศบุญนั้น คือการแบ่งปันความสุข ที่เกิดจากการกระทำซึ่งคุณงามและความดี เช่นการทำบุญตักบาตร การถวายสังฆทานไหว้พระสวดมนต์หรือการทำสมาธิ ให้แก่บุคคลที่เราต้องการให้ โดยแบ่งเป็นในสองลักษณะก็คือ ให้ในแบบที่จำเพาะเจาะจงกับผู้รับ และให้แบบไม่จำเพาะเจาะจงกับผู้รับคือให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายโดยไม่ระบุชื่อเสียงเรียงนามของเขาเหล่านั้น ท่านพระธรรมสิงหบุราจารย์หรือท่านพระเดชพระคุณ หลวงพ่อจรัญทิติธรรมโมนั้น ได้แนะนำวิธีการในการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล หรือการแผ่เมตตาจิตเอาไว้ว่า ก่อนที่ท่านทั้งหลายนั้นจะอุทิศบุญนั้นให้ตั้งสติ หายใจลึกๆยาวๆและอธิษฐานจิตเอาไว้ก่อน อธิษฐานจิตนั้นก็หมายความว่าให้ตั้งสติสัมปชัญญะไว้ ในที่ลิ้นปี่ เมื่อสำรวมกายวาจาใจได้แล้วนั้น ก็จึงขอแผ่เมตตาไว้ในใจสักครู่หนึ่ง มีเมตตาดีแล้วก็ค่อยอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้น ให้แก่เทวดาองค์ปกปักรักษา บิดามารดาปู่ย่าตายายของเราเป็นต้น ว่าเรานั้นได้กระทำบุญทำกุศลให้แล้ว ได้กุศลแล้วก็ขออโหสิกรรม แล้วเรานั้นก็จะรู้สึกปราบปลื้มปิติตื้นตันขึ้นมา และหากท่านมีสมาธินั้น น้ำตาแห่งความปลื้มปิติของท่านก็อาจจะร่วงหล่นได้เลยทีเดียวมีอาการขนพองสยองเกล้าเป็นปิติปลื้มขึ้นมาเป็นเบื้องต้น การแผ่เมตตานั้นต้องมีสมาธิเสียก่อน มีพลังแล้วจึงส่งเมตตาในตัวของเราเอง ส่งให้กับเทวดาให้เขามีอำนาจมีพลังเสียก่อน แล้วค่อยแผ่อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้อื่น จะได้ผล ถ้าปราศจากเมตตาก็จะไม่ได้ผล ต้องมีเมตตาอย่างต่ำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ถ้าไม่เป็นเช่นนั้น การแผ่เมตตาก็เหมือนกับการที่เราแผ่ไม่ออก เหมือนยิงปืนไม่ออก ยิงปืนตกปากกระบอก ไม่มีแรงส่ง เพราะขาดสมาธิ ขาดสติปัญญา ขาดความเชี่ยวชาญ ในการฝึก ท่านผู้ฟังครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญทิติธรรมโมนั้น ได้สาธยายเกี่ยวกับการแผ่เมตตาจิตเอาไว้ ส่วนสำหรับการให้ทานนั้น ผู้ให้ธรรมเป็นทาน เท่ากับให้สมบัติอันสูงสุด พระเดชพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี จากหนังสือเรื่องพลังบุญเหนือพลังบาปอมตะธรรมแห่งสมเด็จพุทธาจารย์โต ได้กล่าวว่าการให้ธรรมะเป็นทานนั้น ขอเพียงแต่ผู้ให้ มีศรัทธาทางธรรม ก็สามารถให้ธรรมเป็นทานได้ คนที่รู้ธรรมมากก็ให้ได้ คนที่รู้ธรรมน้อยก็สามารถให้ได้ ไม่รู้ธรรมเลยก็ให้ได้ เป็นพระหรือเป็นฆราวาสก็ให้ได้ทั้งนั้น การสร้างธรรมทานจึงทำได้ทุกคน ฉะนั้นผู้ที่ปรารถนาอยากได้บุญ อยากได้กุศลสูงที่สุดนั้น ควรสร้างมหาบุญอันประเสริฐ ด้วยการสร้างหนังสือบทสวดมนต์ที่มีคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ส่วนผู้ที่รับธรรมเมื่อรับแล้วนั้น ก็จะต้องนำไปปฏิบัติ ถ้ารับธรรมะมาแล้วไม่นำไปประพฤติปฏิบัตินั้นก็ไม่เกิดผลไม่เกิดประโยชน์อันใด เปรียบเสมือนมีที่ดินแล้วก็ไม่ยอมเพาะปลูก มีอาหารแล้วก็ไม่ยอมขบฉันกินมีไม้แล้วก็ไม่ยอมปลูกบ้าน มีเงินมีทองแล้ว ก็ไม่ยอมใช้สิ่งของเหล่านี้ ถึงเหมือนจะมีก็ไม่มี ผู้รับนำเอาธรรมนั้นไปใช้เมื่อปฏิบัติตามก็จะได้ประโยชน์นับภพนับชาติมิถ้วนเลยทีเดียว ย่อมได้สมบัติและถึงพระนิพพานสมบัติเป็นที่สุด เพราะฉะนั้น ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ก็เท่ากับเอามนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติให้ไปด้วยเลยทีเดียว มีแต่ความสุขความเจริญหาที่สุดมิได้ ธรรมนั้นย่อมรักษาผู้ซึ่งประพฤติปฏิบัติธรรม ธรรมที่บุคคลประพฤติอยู่เป็นนิจย่อมนำความสุขมาให้ และนี่ก็เป็นโอวาทธรรมของสมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสีซึ่งได้กล่าวเอาไว้นะครับท่านผู้ฟัง สำหรับบทแผ่เมตตาจิตนั้น ก็ไม่ได้มีความสลับซับซ้อนแต่ประการใด ทุกท่านก็คงเคยจะแผ่เมตตาให้กับตนเองหรือผู้อื่น สำหรับบทแผ่เมตตาให้ตนเองนั้น การแผ่เมตตาให้แก่ตนเองนั้นก็กระทำได้ เพื่อยกระดับให้ชีวิตจิตใจนั้น มีความสุขสดชื่นและมีพละกำลัง พร้อมที่จะเมตตาให้กับผู้อื่น บทแผ่เมตตานี้ให้กล่าวพร้อมคำแปลด้วยว่า อะหังสุขิโต โหมิ หากเป็นหญิงให้กล่าวว่า อะหังสุขิตาโหมิ ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิ หากเป็นหญิงให้กล่าวว่า นิทุกขาโหมิ ปราศจากซึ่งความทุกข์ อเวโรโหมิ หากเป็นหญิงให้กล่าวว่า อเวโร อเวราโหมิ ปราศจากเวร อัพยา ปัจโชโหมิ หากเป็นหญิงให้กล่าวว่า อัพยาปัจโช อัพยาปัชชาโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายและความเบียดเบียนทั้งปวง อนีโคโหมิ หากเป็นหญิงให้กล่าวว่า อนีคาโหมิ ปราศจากทุกกายทุกใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด และนี่ก็เป็นบทสวดแผ่เมตตาง่ายๆ ที่เราท่านทั้งหลายนั้นสามารถที่จะสวดเพื่อจะแผ่เมตตาให้กับตนเองได้อย่างง่ายๆนะครับ และบทสุดท้ายที่ครูโจ้นจะนำมาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ฟัง ก็คือหลังจากที่ท่าน ทำบุญทำกุศลแผ่เมตตาไปแล้วนั้น หากขออโหสิกรรมและอธิษฐานบุญไปด้วย กระทำหลังจากแผ่เมตตานั้นก็จะถือว่าเป็นการดีมากเลยนะครับ ข้าพเจ้านั้นขออโหสิกรรม กรรมอันใดก็ตามที่ข้าพเจ้าเคยได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย ทางกายก็ดี ทางวาจาก็ดี ทางใจก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี มิด้วยเจตนาก็ดี ในชาติก่อนก็ดี ในชาตินี้ก็ดี ในพระรัตนตรัย บิดามารดา ครูบาและอาจารย์ บุตรธิดาตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมนุษย์ก็ดี เทพยดาก็ดี พระพรหมก็ดี สัตว์เดรัจฉานก็ดี สัตว์นรกก็ดี เปรตก็ดี อสุรกายก็ดี พระภูมิเจ้าที่ ภูมิผีปีศาจ ดวงวิญญาณทั้งหลายก็ดี ทั้งที่ข้าพเจ้านั้นระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ที่ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสาร สามสิบเอ็ด ภูมิ เสวยสุขอยู่ก็ดี เสวยทุกข์อยู่ก็ดี ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเหล่านั้น จงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อเพิ่มพูนทานบารมี ให้มีแก่ตัวตนของข้าพเจ้า อย่าได้มีเวรต่อกันอีกเลย และหากกรรมใดๆ ที่ใครๆนั้นได้ล่วงเกินแล้วแก่ข้าพเจ้า ทั้งทางกายก็ดี กายทวาร วจีทวาร มโนทวาร ทั้งที่ได้ตั้งใจกระทำ และไม่ได้ตั้งใจกระทำ ไม่ว่าจะในชาตินี้หรือชาติไหนๆก็ตาม ข้าพเจ้านั้นขออโหสิกรรมให้ท่านเหล่านั้น ยกถวายพระพุทธเจ้า เป็นอภัยทาน และเพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกันอีกเลย ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้านั้น ครอบครัวบุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ องค์บิดามารดา ครูบาและอาจารย์ และผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายของข้าพเจ้านั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปฏิบัติสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอจงสำเร็จ เพล็ดผลดังปรารถนา และเข้าถึง ซึ่งที่พระนิพพานในเร็ววันนั้นด้วยเถิด สาธุ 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 และนี่ก็เป็น เรื่องราวที่ครูโจ้น ได้นำมาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ฟังนั้นได้รับฟังกันในวันนี้นะครับ แผ่เมตตากันเถอะครับท่านผู้ฟัง อโหสิกรรม กันเถอะครับท่านผู้ฟัง แผ่เมตตา อโหสิกรรมนั้น ไม่ต้องไปบอกให้ใครๆรู้ ไม่ต้องไปบอกให้ผีรู้ไม่ต้องไปบอกให้เทวดารู้ ผีเขารู้เทวดาเขารู้เขาสรรเสริญ เรา รู้ได้ปลื้มปิติได้เฉพาะจิตใจของเราเองซึ่งเป็นผู้ให้ นั้นแหละนะครับท่านผู้ฟัง สำหรับวันนี้นั้นเรื่องราวที่ได้นำมาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ฟังในวันนี้นั้น หากครูโจ้นนั้น ผิดพลาดแต่ประการใดครูโจ้นนั้นก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เรื่องราวที่นำมาถ่ายทอดนั้น ก็เป็นแต่เพียงความเชื่อในส่วนของแต่ละบุคคล ท่านผู้ฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ สำหรับในวันนี้นั้น ครูโจ้นก็ขอกล่าวอาราธนา เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ อำนาจแห่งพระแก้วมรกต พระแส่เมืองพระทรงเมือง อำนาจแห่งพระสยามเทวาธิราชเจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งกรุงเทพมหานคร อำนาจแห่งหลวงปู่ดูหลวงตาม้า และอำนาจ แห่งหลวงพ่อจรัญ ทิติธรรมโมนั้น ขอดลบันดาลให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังประการใดนั้น ก็ขอให้สำเร็จตามที่ท่านหวังและปรารถนาในทุกๆประการนะครับ สำหรับวันนี้นั้นครูโจ้นก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ